วันนี้ผมจะพามากินอาหารจีน เท่าที่รู้คืออาหารจีนเจ้าแรกด้วยที่ฮาลาล
เฮ้ย
จริงป่ะอันเนี้ยนะ
ใช่
ไม่ผมเข้าใจว่าพี่พามากินอาหารจีนแต่ทำไมต้องมีคำว่าบะหมี่เนื้อ
ว่า มันมีแกะด้วย
ก็ผมไม่เคยกินแกะ
เอาคุณต้องลองผมไม่ได้ห้ามนี่
然后这个是我的招牌兰州拉面，
อ๋อ
现场。
โอเคเขาบอกแล้วว่าร้านเขาเนี่ยเอาแปลสิล่ะ
เอาแล้วคุณผมทำไม
อันนี้คือเส้นที่เขาทำเองนะจริงๆคือเส้นเขาทำมือ
โอเค ใช่ใช่ กูลองจิ้มมึงดิ
เขาทำมือ
เออ
Homemade
หนึ่งสองสามมา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเปิดยังเนี่ยไหมเปิดแล้วเอาใหม่เอาใหม่มาใหม่อีกทีนึงเอาใหม่
โอเค โอเคสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับช่องอะไร
บังแจ๊ะนะครับ
นี่แจ๊ะ
วันนี้ผมจะพามากินอาหารจีนจีน
พาใครมากิน
พาเพื่อนๆมากินเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวผมไปไม่เป็นเลยพี่นี่
ร้านอะไร
AFANTI
อะไรนะ
AFANTI
AFANTI ถอดถุงนะ
อาฝานถี
คุณออกเสียงชัดๆหน่อย AFANTI
AFANTI นะครับเขาอยู่
ซึ่งเป็นบะหมี่เนื้อหลานโจอยู่ที่
แอมไชน่าทาวน์เจริญกรุงนะครับ
แล้ววันนี้เป็นไงคุณคิดยังไงพาผมมากินอะไรนะอะไร AFANTI เนี่ย
อาหารจีนแบบแท้ๆผมก็ยังไม่เคยไง
จริงเหรอคุณรู้ได้ไงมันคืออาหารจีนแท้
ดูใน Google
อ๋อ search Google มาเห็นแล้วเป็นอาหารจีนก็เลยพามา
ใช่ ประเด็นมันเป็นอาหารจีนและเป็นอาหารจีนฮาลาลด้วยมันหายากไงที่เป็นอาหารจีนแบบแท้ๆว่า
ไม่ผมเข้าใจว่าพี่พามากินอาหารจีนแต่ทำไมต้องมีคำว่าบะหมี่เนื้อคุณเข้าใจว่าจีนโอเคอันนี้เรื่องแรกนะจีนโอเคผมโอเคนะจีนแต่พอพี่บอกเนื้อเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ มันมีแกะด้วย
ก็ผมไม่เคยกินแกะ
เอาคุณต้องลองผมไม่ได้ห้ามนี่
จริงปะเนี่ย
จริงอาหาร
แล้วพี่บอกผมตอนแรกบอกว่าอะไรนะข้างในร้านอ่ะเขาจะไม่พูดภาษาไทยคืออะไร
อืม คือเจ้าของร้านผมดูก็คือตอนให้ผู้จัดการเขาโทรมาเขาไม่พูดไทยเขาพูดจีนตอนแรกผมจะคุยเองแหละ
อ่า
พอพูดจีนมาเอ้า
แล้วพี่ทำไง
ให้ผู้จัดการคุย
อ๋อพี่ส่งให้ผู้จัดการพี่เฮ้ยพี่เรามีผู้จัดการนะทุกคน
เอ้ยแจ๋ว
เฮ้ยเขามีผู้จัดการอยู่
เก่งภาษาด้วย
ผู้จัดการเขาได้ทุกภาษาอังกฤษ
เออ
ไทย จีน พม่า เวียดนาม ลาว
โอ้พอเยอะไปเยอะไป
กัมพูชา ทุกประเทศอ่ะเอ้ย
ถ้าเกิดเขาไม่พูดไทยกับเราเดี๋ยววันนี้เรามีล่าม
มีล่ามคอยพูดจีนให้นะฮะก็มาดูกันว่าอาหารจีนรสชาติจะเป็นยังไงพี่ครั้งแรกมาเนี่ย
เราล่าม ใช่ ครั้งแรกอาหารจีนนะเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารจีนแบบแท้ๆเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วว่าเท่าที่รู้คืออาหารจีนเจ้าแรกด้วยในไทย
จริงเหรอเป็นเจ้าแรกในไทยเลยเหรออันนี้เพิ่งรู้
ที่ฮาลาล
เฮ้ย
จริงป่ะอันเนี้ยนะ
อาหารจีนในไทย
ใช่
เจ้าแรกที่เป็นฮาลาล
เจ้าแรกที่ฮาลาล
ใช่
อันนี้คุณข้อมูลถูกป่ะเนี่ย
ถูกเป๊ะ
เดี๋ยวไปลองดูกันฮะรสชาติเขาจะ OG ขนาดไหน
แบบ
ไปครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
你好，你的店从什么时候开店呢？
我是8月，然后这个是我的招牌兰州拉面，正宗手工的，
อ๋อ
现场现做的拉面，
อ๋อ
然后还有我们。
โอเคเขาบอกแล้วว่า ร้านเขาเนี่ยเอาแปลสิร้าน
เอาแล้วคุณบอกทำไม
อ๋อเขาบอกว่าร้านเปิดมา8 ปีแล้วแล้วก็เขาแนะนำเป็นบะหมี่เนื้อต้นตำรับแล้วก็เป็นอีกอันหนึงก็คือเป็นบะหมี่เนื้อตุ๋นหั่นบางน้ำแดงก็คือแบบเป็นหั่นเนื้อบางๆแล้วก็แนะนำเป็นอันนี้ค่ะเนื้อแกะเสียบไม้แล้วก็แนะนำเป็นอันนี้อันนี้ก็จะแบบครบรสมีหลายรสเลย
我们就是中国的穆斯林，所以就是海兰。
เขาเป็นคนมุสลิมจากประเทศจีนก็เลยแบบว่าเป็นฮาลาลค่ะ
ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่เป็นฮาลาลเพราะว่าเจ้าของตัวเจ้าของอ่ะเขาเป็นคนจีนที่เป็นเชื้อสายอิสลาม
อ่า
AFANTI，
เอาฟัน
他是一个穆斯林。
男生的名字啊，我们以他来命名，来泰国开这个店，以他为 AFANTI 公司，AFANTI 兰州拉面公司，所以他是一个人的名字 AFANTI。
บอกว่า AFANTI ก็คือชื่อผู้ชายมุสลิมเขาก็เลยเอามาตั้งก็แบบเป็นชื่อ AFANTI บริษัท AFANTI อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นชื่อแฟนเขาหรือชื่อแบบ
ทำไมอ่ะ
ชื่อ
ชื่อคนรัก
ชื่อเฉยเนาะชื่อ <laughs> 你的男朋友还是
是不是不是，他是一个古时候的人，就是很早以前的人，他是一个穆斯林，
เป็นคนดังค่ะ
อ๋อคนดังผมรู้จักอยู่
就是很
อ๋อ
อาฟานถีใช่ไหม
早的人，阿凡提很早。
ใช่ใช่ฟันทีดังมากอ่ะฟันทีเดี๋ยว
他这边要做一碗拉面，你们可以拍这边。
เรา อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราเข้าดูกรรมวิธีการทำของเขานะครับว่าน่าสนใจ
คือเป็นการถ่ายที่ไม่การถ่ายไม่เท่าไหร่ผมว่าเป็นการตัดที่เหนื่อยมาก เมนูแนะนำนี่แต่เขาพูดแบบชิโนมาเซ
ใช่ อ๋อ
แล้วผู้จัดการคุณแปลอันนี้เมนูแนะนำ
โอเค
เอาฮะเขาเริ่มทำแล้วไปดูเขาทำดีกว่า นี่ และนี่คือวิธีการนวดแป้งนะครับนี่เราต้องคลึงมันเข้าไปนะครับโอ้โหตอนนี้เราทาลงไปนี่น้ำยานิดหน่อยเติมคลึงแล้วไงต่อฮะ
ตอนนี้ผมก็กำลังคลึงแป้งอยู่นะครับผมวันนี้มันเป็นแป้งจากยูนนานใช่ยูนนานปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเชฟจากจีนก็ต้องมาทำงานอะไรแบบนี้แหละครับผม ดูวิธีการทำของผมนะครับมันไม่สามารถมีใครทำได้นอกจากผมคนเดียวนี่ผมโชว์กล้องหนึ่งที
เป็นเส้นๆเลยต้องเป็นเส้นๆ
นี่แจ๋วมากแล้วผมก็ส่งให้ผู้ช่วยผมลวกเสร็จแล้วผมเสร็จแล้วคุณยังจะถ่ายอีกเหรอครับ
ฝั่งนี้ก็ลวกออกมาครับ
อ๋อ อ๋อตรงนี้ลวกอีก
เอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็กำลังลวกอยู่นะฮะผมสามารถลวกตรงนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเพราะว่า
เป็นลูกจ้างเขาฮะ
นี่ไงเสียง
แล้วตรงนี้ผมก็น่าจะต้องนี่ต้องใส่ชามตรงนี้นะฮะแล้วก็ส่งให้คนนี้อีกทีหนึ่ง
โอ้โหเหนื่อยเหลือเกินทำถ้วยเดี๋ยวส่งมา3 คนแล้ว
这边这货球馆。
นี่ฮะ นี่เป็นวิธีการใส่น้ำซุปขั้นเทพของเรานะฮะนี่ฮะ ดูนี่ คุณดูความใสของน้ำซุป นี่เลย
ใช่ ใช่เหรอพี่
โอ้ยแล้วคุณจะทำเสียงใช่ไหม
อันนี้คือเส้นที่เขาทำเองนะจริงๆคือเส้นเขาทำมือ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ตะกี้ไงที่เราเห็นเขานวดอยู่
ใช่ หลานจูราเมียน
兰州拉面。
หลานจงราเมน
ร้านโจ
对。
ก็วุ่นวายนิดนึงแต่ว่านั่นแหละ
ผมว่าคลิปนี้ค่อนข้างมั่ว <laughs> ก็งงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าคุณรีวิวเลยดีกว่า
ทำให้ดูแค่นี้ใช่ไหม
ทำแบบหมายถึงว่าที่เขาจะตั้งใจใช่ไหม
อะไรนะ อ้าวเหรอเพราะซุปเป็นไก่ โอเคครับทุกคนข้อมูลใหม่คุณมาฟังข้อมูลใหม่ก่อนข้อมูลใหม่นะฮะสำหรับคนที่กินเนื้อไม่ได้อย่างผมและอยากจะมาลองอาหารที่ร้านนี้น้ำซุปอะเขาเป็นไก่อยู่แล้วทุกคนเขาบอกเพราะฉะนั้นถ้าคนที่กินเนื้อไม่ได้อยากมากินนะ
อืม
สามารถบอกเขาเปลี่ยนตัวเนื้อเป็นไก่ได้มันก็จะไม่มีส่วนผสมของเนื้อเลยเพราะว่าน้ำซุปของเขามันเป็นไก่อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นก็กินได้มีสอง
ใช่ ใช่ ไก่มีเขาไหม อ๋อไก่สัก แกะแกะอันนั้นแกะ
อ๋อ
แกะแกะ
แกะมันมีเข่าด้วยเหรอ
หมี
ไม่มี
หมีเดี๋ยวก็ควิดเลย
<laughs> อันนั้นควาย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเรารอเมนูมาทั้งหมดแล้วเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตเมนูให้ดูกันดีกว่าฮะ
โอเค โอเคมีอีกเมนูหนึ่งสำหรับคนที่ไม่กินเนื้ออย่างพี่นัทเขาจะเป็นซุปไก่คือเขาจะแยกหม้อคือคนไม่กินเนื้อก็มากินได้เดี๋ยวเขาจะทำให้เราดูว่าบะหมี่ซุปไก่เนี่ยกรรมวิธีจะเป็นไง เอาแป้งตบตบตบเขาก็จะม้วนแป้งนะครับแล้วเขาก็จะยืดนะครับยืดยืดยืดหลังจากนั้นเขาก็จะ ม้วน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 คล้ายๆปลาท่องโกะครับจะได้ไม่ต้องติด ยืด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 ปุ๊บยืดปุ๊บยืดไปยืดมาฟาดหน้ากู จากก้อนๆน่ะเขายืดเป็นเส้นๆน่ะน่ะน่ะ น่ะดูนะนะครับเขาจะยืดเป็นเส้นเส้นเส้นแบบเนี่ยเดี๋ยวคุณดูตอนที่เขาจะเอาหมี่ขึ้นมาจากหม้อนะอันนั้นคือหม้อซุปไก่นะครับอีกหม้อหนึ่งคือหม้อซุปเนื้อ คือสบายใจได้พี่นัทมันสบายใจได้มันไม่กินเนื้อ
เอาช่องไข่แล้ว
โอ้เอาช่องผมไงโอเค
เอามาเปิดสิเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับว่ารสชาติของจีนแท้ๆเนี่ยเป็นยังไง
อันนี้คือซุปไก่ใช่ไหมของผม
ใช่อัน
เอาของพี่บังนี่ signature ปะ
ใช่ใช่ใช่ signature ใช่เลย
ใช่ไหม signature ที่ของมีชื่อเมนูไหม
มี
ชื่อเมนูว่า
ชื่อจีนเขาอ่านว่าซี่ถงหมิ่งโล่เมี่ยง ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ชื่อภาษาไทยคือบะหมี่เนื้อต้นตำรับ
ส่วนเนียว เอาบะหมี่เนื้อต้นตำรับครับ
บะหมี่เนื้อต้นตำรับ
ส่วนของผมนี่เป็น
ของพีเตอร์
ซุปไก่
บะหมี่ซุปไก่
บะหมี่ซุปไก่
นั่นแหละเรียกจีนมันยาก
เรื่องจีนมันยากเรียกไทยดีกว่า
ยากใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะมาชิมแต่อันนี้
อันนี้
คือเขาเจ้าของร้านนี่เขา
เขาแนะนำ
แนะนำมาเขาให้เลยใช่ไหมอันนี้เขาให้มาเนาะอันนี้เขาให้มาเลยนะ
ใช่ อันนี้มีชื่อไหมอันเนี้ยมิ่งผานเสี่ยวใช่แปลเป็นไทยคือ
ติง
ชุดจานอาหารทานเล่น
นั่นยากละ ชุดจานอาหารทานเล่น
ชุดทันเดี๋ยวเราก็ลองทานเล่นๆดูแล้วกันครับ
ครับผม
ปิ้งปากเจ็บใช่
ว่า ไม่นานเฉยให้ว่ามันจะเป็นยังไง
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกไงเราไม่รู้จะเปรียบได้หรือเปล่าว่าจะเปรียบอะไรได้
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่คุณลองชิมของคุณไหมของคุณมัน
ใช่ ใช่
signature อะผมอยากรู้เหมือนกัน
ใช่ บะหมี่
ลองซิมเบิ่งดิ
อืม รสชาติมันอ่อนอ่อนอ่อนนะสำหรับผมนะแต่ก็มีความเผ็ดนิดๆใช่
เค็มๆมันๆจีนๆครับอย่างนี้อยู่แล้วไง
ใช่
เค็มมันเผ็ดเล็กๆถ้ากินเยอะๆน่าจะเผ็ดแต่อันนี้ผมชิมไปตะกี้น่าจะมีกลิ่นเหมือน
ใช่ อืม แต่ว่ามีกลิ่นของหม่าล่านะนิด
เป็นหม่าล่านิดๆเล็ก
ๆใช่
เฮ้ยเติมได้นะ
ๆเติมได้เหรอเขาเติมกันในร้านเหรอเดี๋ยวนี้
นี่ไงไม่ใช่ เติมที่
เติมเครื่องปรุง
อ๋อนี่
อ๋อ
มีพริก
คือถ้าเราต้องการ
ให้แล้ว
อุ้ย
ความเผ็ดใช่เราไม่รู้
แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
แสดงว่าซุปไก่ผมก็เติมได้ดิ
เติมได้
เฮ้ยแจ๋วอ่ะอันนี้อะไร
คือ เขาใช้ทิชโชไหมน่าจะทิชโชมั้ย
เอางี้ ง่ายๆอ่ะช้อนมา
ฮะ
เอาลองชิม
เจ๊
เป็นไง
มันจิกโฉเว้ย
ทิชโชทิชโชนั่นแหละ
จะชิมทำไมวะ
ก็คือเขาจะมีเนี่ยถ้าเราต้องการเผ็ดเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยพริก
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวไทยอ่ะเขาเรียกว่าน้ำมันพริก
เขาเรียกว่าพริกน้ำมัน
เออ
อ้าวเอาน้ำมันพริกหรือพริกน้ำมัน
เอาแล้วมัน
เขาเรียกพริกน้ำมันหรือน้ำมันพริก
เนี่ยพี่โฟกจะขึ้นนี้ว่าน้ำมันพริกเท่ากับพริกน้ำมัน
พริกน้ำมันนะ <laughs> ถ้าเราต้องการความเผ็ดเนี่ยเราก็เติมเนี่ย
โอเคนี่ เติมอันนี้ได้
พริกน้ำมันได้
อันนี้ก็คือที่ใส่ในนี้ไหมไม่ใช่
ใช่ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเขาใส่มาน้อยๆ
แต่อันนี้เอาเหรอ นิดน่าจะนิดนึง
ใช่เนี่ยแต่ผมชิมน้ำซุปแล้วน้ำซุปเขาก็คือกลมกล่อมนะ
แต่ผมอยากรู้ว่าอันนี้เส้นเขาทำเองเขาที่เขาทำเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
มันไม่เท่ากันสักอันเลยนะแต่มันเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยกูลองชิมเบิ่งดิ
เขาทำมือ
ทำมือแบบชุบชุบเหมือนสายไหมอ่ะเหมือนสายไหมอยุธยา
ใช้มือทำ เดี๋ยวผมลองเส้นนะ
กูลองชิมเบิ่งดิ
อร่อยเส้นเขาจะนุ่ม
มันเหมือนในญี่ปุ่นเลยอ่ะที่เขากินกันอ่ะแต่อันนี้มันของจีนนะผมลองซิมเบิ่งบ้างได้ไหม
อ่า เนี่ย เส้นเขานุ่ม
homemade มันจะไม่ค่อยมันจะแบบนุ่มๆเหนียวเล็กๆของผมมันเป็นซุปไก่ไงมันก็จะจางๆจืดๆแต่ถ้าใครชอบเผ็ดอ่ะผมว่าเติมเผ็ดได้มันก็จะออกเผ็ดๆมันๆอีกนิดนึงแต่ผมว่าถ้าสั่งอ่ะผมว่า signature น่าจะแจ๋ว
เรามาลองไอ้นี่เขาบอกว่าของทานเล่นอันนี้น่าจะเป็นเห็ดหูหนู ถ้าเป็นไทยเนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกว่ายำเห็ดหูหนูเรากินเลอะเทอะกันขนาดนี้เลยนะ
อ้าวหนึ่งสองป้าย อันนี้เปรี้ยว
ผัดผักอ่ะ จีนๆแต่มันจะมีกลิ่นน้ำมันงาใช่
แต่ทำไมผมว่ามันเปรี้ยวมันคล้ายๆยำอ่ะมันเปรี้ยวอ่ะ
ทำเอาใหม่
มันคล้ายๆยำอ่ะ
เรื่องนี้จริง
เปรี้ยวนิดๆก็คล้ายๆยำป่าวะ
ยำก็ไม่ใช่อ่ะยำต้องจัดกว่านี้ไหม
เอ้าเมื่อกี้ผม ผักกาดน่าจะเปรี้ยว อันอื่นมันไม่เปรี้ยวแต่ที่ผมกินมันคือผักอันนี้มันเปรี้ยว
เปรี้ยวเพราะเขาดองเหรอครับหรือว่าไงอ๋อมันเป็นผักดอง จากที่เราฟังเขาคือมันเป็นออเดิร์ฟมันก็คือเนี่ยผักกาดดองเห็ดหูหนูอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับเอามายำๆแล้วก็ใส่พริกแห้ง
ก็อยู่ในจานเดียว
อยู่ในจานเดียวเป็นออเดิร์ฟ
อยู่ในจานเดียวกันเอ้ยแจ๋วอ่ะ
แล้วเขาก็เอามาเพิ่มให้เราอีกหนึ่งเมนูซึ่งเขาบอกเนี่ยเขาอยากให้ลองเนื้อแกะย่างมาล่า
เดี๋ยว ลองซิมเบิ่งนะ
เนื้อแกะนะคุณเคยกินเนื้อแกะไหม
เหมือนที่เคยกินมาแล้วอ่ะ
เริ่มไม่กินละกลิ่นเริ่มนิดๆแล้วคือครั้งแรกเนื้อแกะพอกินเข้าไปมันยังไม่มีกลิ่นแต่พอเคี้ยวเคี้ยวอะกลิ่นแบบกลิ่นสาบนิดๆอะแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ดีนะมันจะเป็นอย่างนี้
มันเป็นกลิ่นเนื้อ
ใช่กลิ่นเนื้อแกะ
มันเป็นกลิ่นเนื้อแกะแล้วก็มีแบบเผ็ดๆเออแปลกดีอ่ะ
เออมันมีหม่าล่ามากบมันก็ทำให้กลิ่นมันไม่เยอะมากกำลังดีกินได้
เอออันนี้แปลก อันนี้แจ๋ว
เป็นไงเนื้อแกะพี่นัทลองกินไหมเนื้อแกะ
ได้
เอามาผมถ่ายให้
มันดูเหมือนจะมีพริกมีอะไรข้างบนนะฮะเดี๋ยวลองดูกันมา มันไม่เหมือนแพะนะแต่มันมีความคล้ายๆอะเหมือนหมักแล้วย่างหรือปิ้งอะไรของเขาอะมันไม่ได้อยู่ในเครื่องแกงไงถ้ามันอยู่ในน้ำเครื่องแกงมันอาจจะไม่มีกลิ่นขนาดนี้แบบมันโดนกลิ่นมาซาล่ากบ
อืม แต่มันจะกบ เออมันจะกบแล้วมันจะหอมโดยอัตโนมัติ
ใช่อันนี้มันมีแค่กลิ่นหม่าล่าไง
อืม
มันก็เลยมีกลิ่นหม่าล่าที่มันเด่นออกมามากกว่า
เออมันก็แค่ย่างแล้วก็โรยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออวินนะ
เออให้พี่วินลองกินดิ
ลองชิมดูนะ อืม很好吃
อะไร
这饭也是哦
เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาไทยภาษา
อ๋อ อ๋อจีนเข้าสิงเลยเหรอ
อ๋อ เออมันจะมีกลิ่นอย่างที่ว่าก็คือมันจะเป็นกลิ่นของมันอ่ะ
ใช่ไหม เออกินเนื้อ
กินครั้งแรกรู้แบบความรู้สึกแบบเอา feel ก็ได้
ผมว่ากินได้
ถูกปากหรือไม่ถูกปากดีกว่า
ก็กินได้
ก็อาจจะครั้งแรกไงคนไม่เคยกิน
อืมมันครั้งแรกไง
เออครั้งแรกแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะว่ามันครั้งแรกมันก็
ไม่ใช่ใช่
ใช่ใช่เออ
first มันอย่างนี้ไง
ใช่ถ้าเกิดอาจกินรอบสองรอบสามมันอาจจะชินแล้วก็
ครั้งแรก อาจจะรู้สึกดีขึ้น
เออ
มันทำให้เราคนชินอ่ะคนชินมันก็กินกันเลย
อะไรไหนลองรอบสองดิ
อ้าวรอบสองแล้วเหลือ
ลองชิม
เออ รอบสอง
เออ
อ่ะ
อืมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สรุปนะครับวันนี้ที่เรามาที่ร้าน AFANTI
เออ
อยู่ที่สาขา
แอมไชน่าทาวน์
แอมไชน่าทาวน์
ไอเกตเตอร์เลยนะ
ใช่แอมไชน่าทาวน์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่องไว้ทีหลังฝากร้านก่อนร้านแอมไชน่าทาวน์นะครับ
มั่วซั่วไปหมด
เอออ่ะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งนะครับโอเค
ถ้าใครมาจอดรถที่นี่ขึ้น B4 ใช่ไหมขึ้น B4 มาชั้นหนึ่งโผล่มาเลี้ยวขวาเจอเลย
ใช่ ที่จอดรถสะดวกสบาย เจอเลยร้านคือเข้ามาจากตัวห้างก็เห็นป้ายแล้วอาฝานถีแต่เท่าที่ผมสังเกตนะคนในร้านเนี่ยมีแค่โต๊ะเราเนี่ยที่เป็นคนไทยเราไม่ต้องไปถึงจีนนะเราก็เหมือนบรรยากาศอยู่ที่จีน
เห็น นะเราไม่เห็นต้องไปถึงจีนเลยนะ
ใช่ ใช่
เราก็มาแบบจีนๆได้แหละ
ใช่
ทำไมสีหน้าคือมันดูแปลกๆเลย
แต่รู้สึกว่ารวมๆอ่ะรสชาติอ่ะอร่อยแล้วถ้าใครอยากกินจืดๆอันนี้เลยเป็น
อืม
อร่อย
เม
ซุปไก่อร่อยเป็นเค็มๆหน่อย
จืดเติมพริกเอา
ใช่ เมนูเขามีเยอะนะไม่ใช่แค่ที่พวกเราสั่งเมนูเขามีเป็นเล่มเลยนะครับ
เอ้าทำไมคุณไม่สั่งเยอะๆอ่ะ
ช่องมันยังไม่โตเลย
โอ้
ก็ฝากกด sub ด้วยนะครับช่องบังแจ๊ะ
โอ้เป็นแนวนี้เหรอ
เนี่ยแต่ถ้าแบบร้านแบบถ้า sub เยอะแล้วก็เดี๋ยวอยากจะลองหมดเหมือนกันแหละแต่ว่ามีแค่นี้เอา
ถ้าใครอยากดูอีกกดไลค์ให้ถึง100ถูกใจ
จะทำอะไรสั่งทุกเมนูเหรอ
ไม่เป็นร้านอื่น
อ๋อด้วย
ก็อาจจะมาซ้ำไง
อ๋อ
อาจจะมาซ้ำอร่อยอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ไม่ใช่เมนูเขาเยอะ ใช่เขามีถึง3สาขาประตูน้ำอาเซแล้วก็
แอมชัยนาทาวน์
แอมไชน่าทาวน์ครับผม
กว่าจะพูดจบอันนี้อุตส่าห์สรุปนะ
โอเค สรุป
เออ
ถ้าแบบอยากลองเมนูที่เยอะกว่านี้หรือแปลกกว่านี้เขาบอกว่าสาขาประตูน้ำกับ RCA เนี่ยก็อาจจะมีเมนูที่เยอะกว่า1เล่มเพราะที่มันอยู่ในห้างเขาจำกัดในเรื่องของการทำอะไรเงี้ยก็คือแบบนั่นแหละก็ไงก็ฝากร้าน AFANTI นะครับแอมไชน่าทาวน์แล้วก็ช่อง
RCA อ๋อ I am Gutter
เออ
Nrlife
แล้วก็ที่สำคัญช่องบังแจ๊นะครับขอบคุณครับ
นี่ฝากกันติดตามทุกอาทิตย์ด้วยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ วันศุกร์ช่องใคร
วันศุกร์ช่องบังแจ๊ะเนี่ย
วันเสาร์ช่อง
วันเสาร์ช่องนู้นนานๆที
แล้ววันอาทิตย์ก็ดูที่ช่อง
เคเตอร์ได้ครับวันอาทิตย์เราลาไปก่อนนะวันนี้ก็มีอะไรที่สนุกสนานอีกมากมายที่เราจะได้รับชมกัน
เตอร์ได้นั่นแหละ เป็ดจบแล้วจบแล้ว
อะไร ไปฮะไปฮะไปฮะ